ตรงนี้ก็ Tesla นะครับก็เป็น bearish ใช่ไหมครับ เห็นไหมครับ Tesla ก็จะบอกว่าเป็น bearish นะครับ ทีนี้ลองมาดูตัวที่มันกำลัง break ตัว Super Trend ขึ้นมาพอดีนะครับ อย่างเช่น ตัว Product ตัวนี้แล้วกันนะครับ ถ้าเกิดสมมติ Product ที่เราเลือกนะครับ มันเกิดสัญญาณ bullish ขึ้นนะครับ พอดีนะฮะ ณ ตอนนั้นนะครับก็จะเกิดตัว cross up ขึ้นมา สวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะครับ กลับมาพบกับ Channel TradeSabuy อีกครั้งหนึ่งนะครับ ก็ในตอนก่อนหน้านี้นะครับ ผมได้มีทำคลิปในเรื่องของตัว Stock Screener นะครับ ที่จะคอยเอามาค้นหาหุ้นนะครับ แล้วก็ตัว Product crypto ต่างๆนะครับ ที่สอดคล้องแล้วก็ตรงกับเงื่อนไขในการเข้านะครับ ตาม indicator ต่างๆ อย่างเช่นตัว Moving Average หรือว่าตัว Break All Time High นะครับ แต่ว่าก็จะมีคำถามมานะครับในเรื่องของตัว indicator นะ ถ้าเกิดสมมติว่าเรามี indicator ของเราตัวหนึ่งเนี่ย แล้วเราอยากจะมาทำเป็น screener นะครับ ผมคอยให้มัน search หุ้นให้เรานะครับ บอกเราทุกวันเนี่ย เราจะต้องทำยังไงบ้างนะครับ โอเค วันนี้นะก็จะมาแชร์วิธีนะครับว่าเราจะมาทำยังไงนะครับผม โดยการเอาตัว stock screener เนี่ยมาเขียนใน Pine Script แทนนะครับ แต่ว่าในตัว Pine Script เองนะครับ เขาจะใส่ตัว Product นะครับ หรือว่าพวกตัว Symbol ต่างๆเนี่ยเต็มที่ได้สูงสุดอยู่แค่ ยี่สิบ ตัวเท่านั้นนะครับ โอเค ก็วิธีการทำยังไงนะครับผมเดี๋ยวเราไปดูกันนะครับ โอเค ก็ในตัว trading view นะครับ เหมือนในคลิปที่แชร์ไปคราวที่แล้วนะครับ ในตัว stock screener เนี่ยก็เราจะเลือกได้ใช่ไหมครับว่าเราจะดูหุ้นตัว Forex หรือว่าตัว crypto นะครับ แต่ถ้าเรามากดดูตัวฟิลเตอร์นะครับ เงื่อนไขที่เราจะเอามา search หาเนี่ยครับ มันจะได้แค่ตัว indicator พื้นฐานเท่านั้นครับ อย่างเช่นตัว exponential moving average simple moving average นะครับ หรือว่า macd ลักษณะนี้นะ แต่ว่าถ้าเราอยากจะเอาเงื่อนไขแปลกๆเข้ามานะครับ หรือว่าตัว indicator แปลกๆ ที่เพื่อนๆทำเองเนี่ย ตัว stock screener นี่เขาจะไม่สามารถ search หาได้นะครับ โอเค แล้วเราจะทำยังไงนะครับ เดี๋ยวตรงนี้เนี่ยจริงๆผมเขียนโค้ดไว้ให้คร่าวๆแล้วนะครับ เดี๋ยวผมเอามาให้ดูนะ ก็ให้เพื่อนๆนะครับ กดเข้าไปในลิงก์ description ด้านล่างนะครับ ก็จะเจอตัว indicator ลักษณะนี้นะครับ แล้วก็เลื่อนลงมาแล้วก็กดตรงนี้นะครับ add to favorite indicator นะครับ โอเคเนาะ อันนี้ก็จะเป็นตัวอย่างโค้ดนะครับ เดี๋ยวจะไปอธิบายอีกทีหนึ่งนะครับผมในตอนที่เรามีการแก้ไขแล้วก็เพิ่มเติมในเรื่องของตัว Product กันนะครับ และในวันนี้นะครับจะมาทำตัว Stock Screener กันนะครับ แต่ว่าผมจะสกรีนโดยใช้ตัว Product Cryptocurrency จะค้นหาจากอะไรนะครับ ก็จะค้นหาจากตัว Indicator Super สิบ นะครับ ตรงด้านบนตรงนี้นะ เดี๋ยวผมจะ add ตัว Indicator Super สิบ มาก่อน Technical นะครับ ก็เลือกตัว Super สิบ มานะครับ เราก็จะได้ตัว Indicator Super สิบ มาลักษณะนี้นะครับ อ่า คอนเซปต์ของ Super สิบ นะครับ จริงๆผมได้มีอธิบายเรื่องตัว Super สิบ เอาไว้ในคลิปก่อนหน้าแล้วนะครับ ยังไงเพื่อนๆก็สามารถกดลิงก์ด้านมุมบนขวาดูได้นะครับว่า indicator ตัวนี้เป็นยังไงนะครับผมลักษณะการทำงานเป็นยังไง และมีการเขียนตัวสคริปต์ยังไงนะครับ โอเค แต่ว่าตัวนี้ที่ผมดึงมานะ ผมจะดึงมาจากตัว Super สิบ ที่ทาง tradingview เขาเขียนมาให้อยู่แล้วนะครับ โอเค เดี๋ยวมาดูคอนเซปต์คร่าวๆกันนิดนึงนะครับว่า indicator ตัวนี้ทำงานยังไงนะครับ indicator ตัวนี้นะครับเขาจะ ทำการเข้าซื้อนะครับผมเมื่อราคามันเบรกตัวเส้นสีแดงตรงนี้นะครับผมขึ้นมานะครับผมเขาจะทำการเปิด long นะครับแล้วเขาทำการเปลี่ยนเทรนนะครับคือเปิด short ลงมานะครับผมเมื่อตัวราคานะครับเบรกลงมาผ่านเส้นสีเขียวนะครับตัวเส้นสีเขียวแล้วก็ตัวเส้นสีแดงตัวนี้นะครับเขาคือกรอบของตัว SuperTrend นะครับเขาจะคิดจากตัวค่า เอ ที อาร์ นะครับผมหรือว่า Average True Range นะครับโดยในลักษณะนี้นะครับในพารามิเตอร์ที่เขาตั้งไว้เนี่ยเขาจะบอกนะครับว่าตัว เอ ที อาร์ นะครับผมจะมองย้อนกลับไปที่ค่าเฉลี่ย สิบ วันนะครับแล้วจะมีค่า เอ ที อาร์ สามเท่านะครับผมอันนี้เป็นการ recap แบบคร่าวๆนะครับแต่ถ้าอยากรู้อย่างละเอียดเพิ่มเติมนะครับก็ย้อนกลับไปดูคลิปก่อนหน้านะครับจะได้เข้าใจมากขึ้นนะครับก็จาก indicator ตัวนี้นะครับเนื่องจากว่า indicator ที่เราทำออกมาเนี่ยเราจะสามารถดูได้แค่ทีละตัวนะครับถ้าเกิดสมมุติว่าเราอยากจะดูตัวอื่นนะเราก็ต้องมา search ใช่ไหมครับ อ่าอันนี้เป็นตัว Ethereum เนาะนะครับเราก็ต้องคอยมา search มาเปลี่ยนตัว Product ทุกๆตัวนะครับผมก็เลยทำตัว Screener นะครับของตัว SuperTrend ออกมานะครับอ่าเราก็กด Indicator ด้านบนตัวนี้นะครับแล้วก็เลือกตัว SuperTrend Alert นะครับที่เราเพิ่ง add favorite ไว้นี่นะครับก็จะขึ้นมาเป็นลักษณะนี้นะครับตรงนี้เขาบอกอะไรครับตรงนี้เขาจะบอกว่าเรามี symbol อะไรบ้างนะครับผมหรือ Product อะไรบ้างที่เราดูอยู่นะครับแล้วก็ direction นะครับตอนนี้ direction เป็นยังไงนะครับก็ในนี้ที่ผมเอามาใส่จะเป็นตัว Bitcoin กับ Ethereum นะครับก็จะเป็น bullish ทั้งคู่นะครับสังเกตจากด้านบนเนาะตรงนี้ตัว Bitcoin จะเป็น bullish อยู่นะครับถ้าผมเปลี่ยนเป็นตัว Ethereum นะครับ ตรงนี้เห็นไหมครับว่าตัว Ethereum ก็เป็น bullish เหมือนกันนะครับเดี๋ยวลองมาเปลี่ยนเป็นตัวอื่นดูที่มันเป็น bearish นะครับ อย่างเช่น Tesla นะครับผมช่วงนี้ข่าวอีลอน มัสก์ก็ไม่ค่อยดีใช่ไหมครับตรงนี้ก็ Tesla นะครับก็เป็น bearish ใช่ไหมครับเดี๋ยวเรามาเปลี่ยนตัวนี้ตามนะครับที่เป็น Ethereum นะผมเปลี่ยน Tesla นี่นะครับเห็นไหมครับ Tesla ก็จะบอกว่าเป็น bearish นะครับอ่าอันนี้ก็ลองเปลี่ยนตัว Product แล้วก็เทียบให้ดูกับตัว Indicator จริงๆนะครับทีนี้ลองมาดูตัวที่มันกำลังเกิดสัญญาณซื้อขึ้นนะครับผมหรือว่าระหว่างที่ตัวราคานะครับเบรกตัว Super Trend ขึ้นมาพอดีนะครับอย่างเช่น ตัว Product ตัวนี้แล้วกันนะครับเป็นตัว Shopify นะครับ นี่นะครับเห็นไหมครับว่าอันนี้เป็นราคาที่เพิ่งเกิดการกลับตัวขึ้นมานะครับผมของตัวราคานะที่เพิ่งเบรกตัวเส้น Super Trend ด้านบนขึ้นมานะครับถ้าเป็นลักษณะนี้นะครับ Signal ตรงนี้ก็จะบอกนะครับอ่าเดี๋ยวผมลองเปลี่ยนตรงนี้เป็นตัว Product Shopify นะครับ โอเคนี่นะครับเห็นไหมครับว่าถ้าเกิดสมมติ Product ที่เราเลือกนะครับมันเกิดสัญญาณ bullish ขึ้นนะครับพอดีนะฮะณตอนนั้นนะครับก็จะเกิดตัว cross up ขึ้นมานะครับทีนี้เดี๋ยวเรามาดูตัวค่า setting กันอีกทีหนึ่งนะครับ setting ตัวนี้ทำอะไรได้บ้างนะครับ setting ตัวนี้นะครับเขาก็จะบอกถึงตัว เอ ที อาร์ range นะครับก็คือว่าค่าเฉลี่ยของ เอ ที อาร์ เนี่ยเราย้อนหลังไปกี่วันนะตรงนี้ผมเลือกไว้เป็น สิบ วันนะครับแล้วก็ตัว factor นะครับอันนี้ตั้งอยู่ที่ สองจุดห้า นะครับ สองจุดห้า นี้นะครับก็จะบอกถึงค่า เอ ที อาร์ นะครับที่ คูณกี่เท่านะครับ จากตรงนี้เนี่ยเขาจะคิดมาที่ สองจุดห้า เท่าของค่า เอ ที อาร์ นะครับ แล้วก็จะ shift ลงมาลักษณะนี้นะครับสำหรับการนำไปใช้นะครับ ก็กดจุด สาม จุดตรงนี้นะ แล้วก็กดตัว alert on super trend ตรงนี้นะครับ นะตรงนี้เขาก็จะมี alert บอกด้วยนะครับ คือ alert เนี่ยเวลาเราตั้งเนาะก็เราเลือกเป็น end of bar นะครับผม once per bar close ตรงนี้นะครับ อ่ะก็ถ้าเกิดสมมุติว่ามีตัว alert เกิดขึ้นนะครับ เช่นว่าวันนี้มีสัญญาณ cross up ขึ้นนะครับ เกิดขึ้นเมื่อไหร่เสร็จเนี่ย เดี๋ยวพอจบวันนะครับเขาก็จะมี alert เตือนนะครับ อ่าเราก็ตั้งอย่างนี้แล้วก็กด create ไว้เลยนะครับ ตรงนี้เขาจะมีเตือนขึ้นมาในเรื่องของตัว repaint นะครับ แต่ว่าถ้าเราใช้ให้มันเกิด alert นะครับ ตอนที่เกิดบาร์ปิดเท่านั้นนะครับ เพราะฉะนั้นตรงนี้ก็จะไม่มีผลนะครับผม แต่ยังไงก็ถ้าเกิดสมมุติเพื่อความชัวร์นะครับ หรือว่าถ้าเกิดเพื่อนๆยังไม่มั่นใจก็ลองไปดูsource code เพิ่มเติมกันก็ได้นะครับ โอเค แล้วก็เรียบร้อยนะครับ มันก็จะอยู่ในด้านขวาตรงนี้นะครับ อ่า ตรงนี้เขาก็จะบอกออกมาแล้วนะครับว่าเป็น alert อะไร ทีนี้ต่อไปนะครับ เนื่องจากว่าตัว Product ที่ผมเอามาใส่เนี่ย มันจะมีแค่ สอง ตัว Product ใช่ไหมครับ ก็อย่างที่บอกไปตอนแรกนะครับว่าใน tradingview เรานะครับ สามารถ add ตัว Product เพิ่มได้มากสูงสุด ยี่สิบ ตัวนะครับ เพราะฉะนั้นเดี๋ยวต่อไปนะครับ เดี๋ยวผมจะมาแชร์ให้ดูแล้วกันเนาะว่า เอ้ย ถ้าเราจะเพิ่มตัว Product ตรงนี้เราจะทำยังไง เราจะแก้โค้ดยังไงนะครับ ก่อนจะไปต่อกันนะครับ นิดนึงนะ ถ้าเกิดสมมติเพื่อนๆเนี่ยชอบคลิปลักษณะนี้นะครับ และคิดว่าเป็นประโยชน์นะครับ ก็ยังไงฝากกดไลค์กดติดตามนิดนึงเพื่อเป็นกำลังใจกันให้ด้วยนะครับ โอเคนะ เดี๋ยวไปดูกันต่อครับ โอเค ก็จาก source code ตรงนี้นะครับผม อ่า เราก็กดจุด สาม จุดตรงนี้นะ แล้วก็ make a script copy นะครับ ผมเป็นตัว copy ออกมาเนาะ นะครับ โอเค แล้วผมก็เปิดตัวแท็บใหม่นิดนึงละกัน เดี๋ยวผมขออธิบายคร่าวๆก่อนละกันนะครับ ว่าตัวสคริปต์ตัวนี้เนี่ยนะครับ เขาทำงานยังไงนะครับ ในส่วนของตรงนี้นะครับ อันนี้จะเป็นตัวฟังก์ชัน supertrend นะครับ ที่เมื่อเราใส่ค่าเข้าไปนะครับผมก็คือว่าจะมีค่า factor ของค่า เอ ที อาร์ นะครับ ว่าเป็นกี่เท่าตัวราคาปิดนะครับผม แล้วก็ตัวราคาตัว High Low Close นะครับผม แล้วก็ตัวค่า เอ ที อาร์ นะครับ พอเราใส่ค่าทั้งหมดสี่ค่านี้เข้าไปนะครับ ตัวฟังก์ชันตัวนี้นะครับ เขาก็จะบอกออกมานะครับว่าตอนนี้เทรนของตัว supertrend นะครับเป็นยังไง แล้วก็มีการเกิดการ cross ขึ้นหรือเปล่านะครับ โอเคเนาะ แล้วก็ทางฝั่งของ Input ตรงนี้นะครับ Input ที่เราใส่เข้าไปเนี่ยก็จะเป็นเรื่องของตัว เอ ที อาร์ range หรือว่าตัวค่าเฉลี่ย เอ ที อาร์ นะครับ อันนี้ใส่ไว้ที่ สิบ วันนะครับ แล้วก็ตัว factor ตรงนี้นะครับตัว multiplier ของตัวค่า เอ ที อาร์ นะครับ อยู่ที่ สองจุดห้า นะครับ ตรงนี้นะครับ symbol เนาะ ก็ตรงนี้ผมใส่ไว้แค่ สอง ตัวนะครับ ก็โดย default หรือว่าค่าปกติที่ใส่ไว้นะครับ ก็จะเป็น bitcoin กับ Ethereum นะครับ โอเค แล้วอันนี้ก็จะเป็นฟังก์ชัน security นะครับ เขาจะทำการดึงค่าต่างๆออกมานะครับ เพื่อเอามาคำนวณใน Pine Script ตัวนี้นะครับ อันนี้เขาดึงค่าอะไรออกมาบ้างนะครับ เขาก็จะดึงค่าราคาปิดนะครับ แล้วก็จะดึงตัว High Low นะครับผม แล้วก็เป็นค่าเฉลี่ยของ High Low นะครับ แล้วก็ จะมีการดึงค่าตัว เอ ที อาร์ ออกมาด้วยนะครับ พอหลังจากดึงค่าออกมาเสร็จนะครับ แล้วก็เอามาใส่ในตัวฟังก์ชัน SuperTrend นะครับ ตรงนี้นะครับ ก็คือว่าเป็นฟังก์ชัน SuperTrend เนาะที่เอาค่าต่างๆเข้ามาใส่นะครับ พอใส่เสร็จแล้วก็จะได้ค่าออกมาก็คือ สอง ค่านะฮะจะเป็นตัว direction นะครับว่าตอนนั้นมันเป็น bullish หรือ bearish นะครับ แล้วก็ cross นะครับ ตรงนี้เกิด cross ขึ้นหรือเปล่านะ พอหลังจากได้ค่าตรงนี้เสร็จนะครับ เราก็เอามาพอตทำเป็นใส่ตารางนะครับ อ่า ก็ตารางจะมีทั้งหมด สาม แถว สาม บรรทัดนะครับ ก็คือว่าอันนี้จะเป็น index นะครับ บอกว่าแต่ละช่องคืออะไรก่อนนะครับ และอันนี้ก็จะเป็นค่าต่างๆของ symbol หนึ่ง แล้วก็ค่าต่างๆของ symbol สองนะครับ ลงมาตรงด้านล่างตรงนี้นะครับ อันนี้ก็จะบอกตัว alert นะครับถ้าเกิดสมมุติว่าสัญญาณที่เกิดขึ้นนะครับ ไม่ใช่ none หรือว่ามันเกิดสัญญาณ cross down หรือ cross up ขึ้นนะครับ ตรงนี้ก็จะมีการเตือนนะครับอ่าโอเค ทีนี้เดี๋ยวผมจะมา add ตัว symbol เพิ่มนะครับ สมมุติว่าผมใส่ตรงนี้เข้าไปนะ ผมก็จะเพิ่มตรงนี้นะครับ symbol input ตรงนี้เป็น สาม นะครับ ผมใส่ตัว product ไว้ว่าเป็น บี เอ็น บี แล้วกันนะครับ ผมก็เพิ่มตรงนี้เข้าไปนะครับ แล้วก็ตรงนี้นะครับ symbol ตรงนี้นะ ผมก็เปลี่ยนเป็นเลข สาม ทั้งหมดนะครับ นี่นะครับ อันนี้ก็จะเป็นการเรียกตัว product นะครับของตัวที่ สาม ก็คือเราเรียกตัว บี เอ็น บี มานะครับ พอเราเรียกมาเสร็จนะ เราก็ต้องมีการคำนวณตัว super trend ด้วยนะครับ ตรงนี้นะครับอ่ะก็จะเป็นตัว item ที่ สาม นะครับ แล้วก็จะอิงมาจากตัว symbol ตัวที่ สาม นะครับ อ่าพอเราคำนวณค่าตัว super trend เสร็จนะ แล้วก็เอามาใส่ตารางนะครับ ตรงนี้ตารางเนี่ยผมใส่ไว้จะเป็นตัวคอลัมน์สามบรรทัดนะครับ เดี๋ยวผมเปลี่ยนคอลัมน์จาก สาม บรรทัดเป็น สี่ บรรทัดนะครับ แล้วก็ copy ชุดด้านล่างตรงนี้มาอีก นะครับ นี่นะ แล้วผมก็เปลี่ยนเป็นตรงนี้เป็น สาม นะครับ แล้วก็ตรงนี้นะก็เปลี่ยนเป็น สาม เหมือนกัน นะครับ ก็หมายความว่าตรงนี้นะครับผมในตารางนะครับบรรทัดสุดท้ายนะเขาก็จะโชว์ Product ตัว บี เอ็น บี นะครับ ตรงนี้ออกมานะครับ แล้วก็ตรงนี้นะครับ แล้วก็เพิ่มมาอีกตัวหนึ่งด้วย cross สาม นะครับ ไม่เท่ากับ none นะ แล้วก็ใส่คอมมาตรงนี้ไว้ด้วยนะครับ อ๋อ ตรงนี้ผมใส่สลับกันนะครับ มันจะต้องเป็น สาม คอลัมน์แล้วก็สี่ row นะครับ ทีนี้ตรงนี้นะครับ ไอ้ตัวนี้ยังเป็นตัวเก่าอยู่เนาะ เดี๋ยวเรากดปิดไปก่อนนะครับ indicator ด้านบนตรงนี้นะครับ เราก็ใส่ ตัว MyScript ของเราเข้าไปนะครับ ตัว Super สิบ Alert Copy ตรงนี้นะครับ ปุ๊บ หน้าเรียบร้อยนะครับ เห็นไหมครับว่าตรงนี้เขาก็จะมีตัว Product บี เอ็น บี นะครับ ออกมาบรรทัดที่ สี่ แล้วนะครับ ถ้าเกิดสมมุติว่าเพื่อนๆอยากจะได้ Product เพิ่มเติมนะครับ แล้วก็มา add ตรงนี้นะครับผม แต่ละพวก symbol เพิ่มขึ้นมาอีกนะครับ แค่นี้เราก็จะได้การสแกนตัวเหรียญ crypto นะครับ หรือว่าตัวหุ้นต่างๆนะครับ โดยใช้เงื่อนไขของตัว Super สิบ เนาะ เรา scan ทีเดียวพร้อมกัน ยี่สิบ ตัวพร้อมกับการตั้ง alert ด้วยนะครับ ก็จริงๆแล้วตรงนี้นะครับ ผมหาวิธีใช้พวกตัวฟังก์ชัน for loop อยู่อะครับ ในการทำ for loop เพิ่มเราจะได้ไม่ต้องเขียนตัวโค้ดให้มันมากขึ้นนะครับ เพียงแต่ว่าตัวฟังก์ชัน security ตรงนี้อะครับ เขาจะไม่รองรับเรื่อง for loop นะฮะ ผมลองพยายามลองดูมาหลายวันแล้วอะฮะ แต่มันก็ไม่สามารถทำได้ อาจจะต้องใช้วิธีการเขียนเพิ่มอย่างนี้ทีละบรรทัดทีละ product เอาละกันนะครับ แต่ว่าถ้าเกิดสมมุติมีอัปเดตเพิ่มเติมเกี่ยวกับเรื่องการเขียน for loop ในเรื่องของตัว request security function ตรงนี้นะฮะ ก็เดี๋ยวผมจะแจ้งให้ทราบอีกทีหนึ่งแล้วกันเนาะนะครับ ก็จบกันไปแล้วนะครับสำหรับวิธีการทำตัว stock screener นะครับผมโดยใช้ตัวโค้ด Pine Script นะครับ โดยในตัวอย่างที่ผมเอามาแชร์วันนี้จะเป็นตัว Super สิบ ใช่ไหมครับ เพื่อนๆก็สามารถลองเอาตัว indicator ตัวอื่นนะครับ หรือว่าเงื่อนไขอื่นๆของเพื่อนๆที่เพื่อนๆคิดมาเนี่ย เอามาใส่กันก็ได้นะครับผมก็เอาไปปรับปรุงกันเอาไปใช้กันนะครับ โอเค ก็เดี๋ยวยังไงวันนี้ขอตัวไปก่อนนะครับ แล้วเดี๋ยวยังไงเดี๋ยวพบกันใหม่ตอนหน้านะครับ โอเคสำหรับวันนี้ขอบคุณครับ แล้วเจอกันครับ